สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศเปรียบได้กับสมองและที่ปรึกษาทางวิชาการของรัฐบาลโดยได้รับการจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีและดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาวิจัยแห่งชาติคนแรกต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติสภาวิจัยแห่งชาติเพื่อกำหนดหน้าที่ให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า คณะปฏิวัติได้ออกประกาศแก้ไขพระราชบัญญัติสภาวิจัยแห่งชาติกลายเป็นสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติและได้โอนสังกัดไปเป็นกรมหนึ่งขึ้นตรงในบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อให้สำนักงานได้มีบทบาทเป็นหน่วยงานกลางในการทำหน้าที่เสนอแนะนโยบายและแผนการวิจัยทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์อันจะนำไปสู่การกำหนดทิศทางและชี้นำการพัฒนาประเทศได้อย่างแท้จริง
สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เรานั้นเนี่ยมีความคิดนะครับหรือมีวิสัยทัศน์ว่า เราเนี่ยจะเป็นองค์กรที่จะช่วยกันพัฒนางานวิจัยโดยเฉพาะยิ่งนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้ ขณะเดียวกันนะครับทางวช.เองนั้นเนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการปฏิรูประบบวิจัยซึ่งจะมีเรียกว่าหลายปัจจัยด้วยกันที่จะส่งเสริมให้เกิดการวิจัยที่นำใช้ประโยชน์โดยที่จะเห็นว่าประเทศนั้นเนี่ยครับจำเป็นต้องมีการพัฒนาและการพัฒนาอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ด้วยพื้นฐานของความรู้วช.เองได้ร่วมกับพันธมิตรในระบบวิจัยไม่ว่าจะเป็นสกว สวทช สวก ด้านการเกษตร สวรส และสวทน ดำเนินการพัฒนาเรื่องนี้มาตลอดสิ่งที่ขณะนี้ครับตรงกับเป้าหมายของประเทศและตรงกับแนวคิดของผู้นำรัฐบาลในปัจจุบันทุกสมัยนะครับรัฐบาลก็เห็นพ้องตรงกันครับว่าจะทำอย่างไรให้งานวิจัยซึ่งเราเคยเห็นภาพว่าเป็นงานวิจัยสำหรับนักวิชาการเป็นงานวิจัยอยู่บนหิ้งนั้นจะนำไปสู่การสร้างประเทศการพัฒนาประเทศได้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของวช.ครับ
ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติยังได้มีบทบาทในการจัดงานวันนักประดิษฐ์ขึ้นในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชผู้ทรงได้รับสมัญญาว่าเป็นพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทยและพระบิดาแห่งการประดิษฐ์โลกที่ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหกให้แก่พระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกอันเป็นเกียรติแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ นอกจากนี้ในงานวันนักประดิษฐ์ยังมีพิธีมอบรางวัลสภาวิจัยแห่งชาติเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นักวิจัยและนักประดิษฐ์ดีเด่นที่มุ่งมั่นประดิษฐ์นวัตกรรมที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆโดยมีแนวคิดในการจัดงานแตกต่างกันไปในแต่ละปี
สำหรับแนวคิดในการจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นนะครับเรามีแนวคิดคือเรื่องของนวัตกรรมนำทิศสิ่งประดิษฐ์นำทางสร้างไทยมั่นคงตรงนี้ครับก็เรียนว่าผลงานจากการวิจัยอาจจะนำไปสู่เรื่องของความรู้ใหม่ๆซึ่งเราเรียกว่าเป็นนวัตกรรม บางอย่างนำไปสู่เรื่องการพัฒนาเป็นเครื่องมือเป็นวิธีการใหม่ๆซึ่งนั่นคือสิ่งประดิษฐ์ เรามองเห็นภาพว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับจะทำให้นักวิจัยได้มีโอกาสนำเอาผลงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมก็คือสิ่งประดิษฐ์นะครับออกมานำสู่ผู้ที่มีโอกาสจะใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชน ภาคชุมชนหรือแม้กระทั่งภาคอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยได้นำเอาความคิดนั้นเนี่ยไปขยายผลออกมาเป็นนะครับผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถจะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยหรือแม้กระทั่งเรื่องของการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนชาวไทยครับ สิ่งสำคัญของการจัดงานครับต้องเรียนนะครับว่าเราอยากเห็นภาพของการจัดงานที่เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนครับ แต่เดิมที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงงานวิจัยก็มักจะพูดถึงเฉพาะนักวิจัยนักวิชาการปัจจุบันนี้ครับเราเปลี่ยนแปลงและการจัดงานทุกครั้งที่เกี่ยวกับการวิจัยการจัดงานมานักประดิษฐ์นั้นครับเราประกอบด้วยภาคส่วนของทั้งผู้ที่ทำงานวิจัยเป็นองค์กรนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่จะนำงานวิจัยไปใช้รวมทั้งผู้ที่จะได้รับผลกระทบหรือผู้ที่ใช้งานวิจัยโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับเราเห็นภาพของความร่วมมือซึ่งได้เชิญหน่วยงานต่างๆทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยประชาชนทั่วไปรวมทั้งภาคอุตสาหกรรมนักธุรกิจทั้งหลายนะครับที่สำคัญเยาวชนครับเราอยากให้ทุกฝ่ายนั้นเนี่ยได้เข้ามาร่วมกันในการสร้างสิ่งดีๆในการได้รับรู้สิ่งดีๆครับที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศครับ
ตลอดกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา วช ได้ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ในการเป็นหน่วยงานกลางด้านการวิจัยของประเทศที่จะต้องประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อให้งานวิจัยสามารถก่อประโยชน์แก่คนในสังคมไทยได้อย่างแท้จริงจึงใคร่ขอเชิญชวนนักธุรกิจนักลงทุนนักวิชาการนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจทั่วไปมาร่วมพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาต่อยอดความคิดในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมไทยเพื่อให้เกิดการขยายผลสู่การนำไปใช้ประโยชน์ที่มีคุณค่าและมูลค่าได้อย่างแท้จริงอันจะนำไปสู่เป้าหมายในการเสริมสร้างสมรรถนะและขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศด้วยการวิจัยอย่างสมดุลและยั่งยืนสืบไป นวัตกรรมนำทิศสิ่งประดิษฐ์นำทางสร้างไทยมั่นคง